ศนาเด้อบาดที่นี่ เบิ่งเอา
เกือบสุดท้ายเนาะ
เอาลุ้นกันนะครับพ่อพี่น้อง งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด เอ้ยปริศนาเด้อบาดที่นี่ เบิ่งเอา
เป็นจะไดเนี่ยกูบ่เคยหายจ้าเทื่อเออ
ยัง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 ตัวสุดท้าย เอาโผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว ตัวที่สามโผล่มาแล้วนี่ แต่ว่าตัวกลางปริศนาอยู่ดอกเด้อ
สี่สี่
สี่เนาะสี่เนาะ
เอาตามเฮาเลยสี่
อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย
ศูนย์
ฮะ เบิ่งเอาเด้อบาดนี่สายตาไผสายตามันเด้อ
เรียกสัตว์อยู่พี่ไอ้
เรียกอีหยังเจ้าวะ
สี่
เรียกหยัง
หนึ่งสี่ศูนย์
บอก เอาผู้ลงคนมาเห็นหนึ่งสี่ศูนย์
แต่เอาเอามาดูใครจะมาดู
อืมชัดเจนนะว่าที่เด้อ
แต่แต่ก้างนั้นมันบ่ชัด
อืม
ก้างมันยังมีกิจ
ถ้าว่าถ้าทูบแตกนี่
เด้อให้สัตว์เกี้ยวในกล่อง
อ่ามันสิถือ
ในนี้เด้อปูเด้อ
มันสิออก
ตาบ่ดี
อันนี้ซื้อไว้ยังละหน่อย
เจ้าเห็นเป็นตัวใด
ก็มันเป็นได้ทั้งสองตัว
แต่ว่าสามโต
อีหยัง
ให้
เขาอามาอ่ะ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่
มันเป็นได้ทั้งสอง
เออโอ้ยแบบไหนเนาะเป็นหยังจะให้ปริศนาแบบนี้
แต่ว่าเขาเห็นหนึ่งสี่ศูนย์แล้วก็ว่า
เขาบ่ให้เว้าให้เฮ็ดมือ
เอาคอยเบิ่งใกล้
เออว่า